มาต่อกันที่การจัดทำบทเพลงเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับโดยทางศิลปินและจิตอาสากลุ่มบัวลอยในโครงการปทุมมามหาสิกขาลัยครับได้เชิญชวนคนไทยร่วมร้องเพลงถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ พระเทพยานวิสิทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสและเลขานุการวัดปทุมวนารามราชวรวิหารในฐานะประธานดำเนินงานโครงการวัดปทุมมามหาสิกขาลัยกล่าวว่าเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเจริญพระชนมายุครบห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วัดปทุมวนารามราชวรวิหารโดยกลุ่มศิลปินและจิตอาสากลุ่มบัวลอยในโครงการปทุมมามหาสิกขาลัยซึ่งเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ทำงานจิตอาสาได้ร่วมกันจัดทำบทเพลงนารีรัตนาอันเป็นบทเพลงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าทั้งทรงเป็นต้นแบบของผู้ใฝ่การเรียนรู้ซึ่งบทเพลงนี้ได้สะท้อนถึงพระจริยวัตรและพระราชกรณียกิจเป็นอย่างดีบทเพลงนารีรัตนาได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ผู้แต่งคำร้องคือสุทธิพงษ์สมบัติจินดาทำนองโดยเดชานัทธีระดุริยสฤษดิ์ส่วนผู้ขับร้องคือปานธนพรแวกประยูรนอกจากบทเพลงนารีรัตนาแล้วกลุ่มจิตอาสาบัวลอยยังได้จัดทำบทสวดมนต์ทำนองสรพัญญะรัตนตรัยบูชาประกอบด้วยบทพระพุทธคุณบทพระธรรมคุณบทพระสังฆคุณรวมถึงมาตาปิตุคุณบทอาจาริยคุณและบทชัยสิทธิคาถาเพื่อให้เยาวชนไทยและประชาชนทั่วไปใช้เป็นต้นแบบในการสวดมนต์ทำนองสรพัญญะตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงมุ่งมั่นให้เยาวชนและคนไทยมีพุทธศาสนาเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจในช่วงนี้ครับเราจะไปติดตามร่วมฟังบทเพลงนารีรัตนากันได้เลยครับ
พ่อเคยบอกไว้จะทำเรื่องใดให้เสร็จดังฝัน เส้นทางเหล่านั้นไม่เคยลาดโรยด้วยกลีบดอกไม้ แต่แก้วดวงหนึ่งช่างงาม ยังมุ่งเดินตามรอยเท้าพ่อไป ด้วยพลังที่ล้นดวงใจอันเปี่ยมศรัทธา มือจับปากกาสมุดทุกหน้าภาคเพียรสร้างสรรค์ อุดมการณ์นั้นยังคงยึดมั่นไม่หวั่นปัญหา ป่าเขาลำนาวห่างไกล ความรักรินไปด้วยใจเมตตา เพื่อแผ่นดินที่กำเนิดมาร่มเย็นสืบไป นารีรัตนา แก้วใจประชาคุณค่าส่องใส แก้วงามสะท้อนแสงทองส่องใจ สว่างสวัยด้วยหัวใจเพื่อแผ่นดินนี้ นารีรัตนา ผู้ยอมเหนื่อยล้าด้วยแรงที่มี แก้วที่ควรค่าการสดุดี คือหนึ่งนารี ผู้เป็น ที่รัก นารีรัตนา แก้วใจประชาคุณค่าส่องใส แก้วงามสะท้อนแสงทองส่องใจ สว่างสวัยด้วยหัวใจเพื่อแผ่นดินนี้ นารีรัตนา ผู้ยอมเหนื่อยล้าด้วยแรงที่มี แก้วที่ควรค่าการ สดุดี คือหนึ่งนารีผู้เป็น ที่รัก ปวงไทยน้อมใจถวายศรัทธา ราชสุดา ผู้เป็น ที่รัก
สำหรับหน่วยงานภาครัฐเอกชนสถานศึกษาประชาชนที่ต้องการซีดีเพลงนารีรัตนาครับ ติดต่อขอรับได้ทุกวันที่สองของทุกเดือน หลังการสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะ ถวายเป็นพระราชกุศลณวัดปทุมวนาราม หรือร่วมบูชาอัลบั้มชุดละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ที่สำนักงานโครงการเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ วัดปทุมวนาราม โดยรายได้จะสมทบทุนสร้างอุโบสถวัดปทุมรังสีวัฒนารามเฉลิมพระเกียรติ เมืองเฮสติงส์ประเทศนิวซีแลนด์ครับ